อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ มีเกลือแร่ทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน สาดน้ำสงกรานต์ชุ่มฉ่ำหัวใจ จนฮัดชิ้ว วันนี้เป็นวันเทศกาลสงกรานต์มะละกอชวนเพื่อนๆออกมาเล่นน้ำกันที่ลานกว้างของหมู่บ้าน
ทุกคน วันนี้ฉันมีเพื่อนมาเล่นสงกรานต์กับพวกเราด้วยนะ นี่ส้มไม่ต้องอายหรอก เพื่อนๆทุกคนอยากรู้จักเธอนะ
สวัสดีจ้ะทุกคน ฉันชื่อส้ม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ สวัสดีจ้ะน้องส้ม ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันจ้าน้องส้ม ถ้ามากันครบแล้ว พวกเราก็มาเริ่มเล่นน้ำกันเถอะ
ใช่ใช่ฉันเห็นด้วย
เย้เย้ หลังจากที่น้องส้มแนะนำตัว และทำความรู้จักกับเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมเล่นสงกรานต์ของเด็กๆก็เริ่มต้นขึ้น
<laughs>
วันต่อมา น้องมะละกอกับน้องส้มก็มาที่สนามเด็กเล่น แต่กลับไม่พบใครเลย
เอ๊ะ วันนี้ทุกคนหายไปไหนกันหมดนะ
นั่นสินั่นสิ ไม่มีใครออกมาเล่นเลยเหรอ อะใช่ อะใช่ สวัสดีจ้ะน้องน้ำมัน ทำไมเธอถึงเดินเอาผ้าห่มคลุมตัวแบบนั้นล่ะ ก็ฉันป่วยนะสิ และก็ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวนะ ทั้งน้องไข่ ดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพด ก็เป็นหวัดกันหมดเลย อะใช่ จริงเหรือนี่โถ เย่จัง ถามจริงๆ พวกเธอทั้งสองคนไม่มีอาการอะไรบ้างเลยเหรอ
ก็ไม่นะ ฉันปกติดีทุกอย่าง
โห ดีจังดีจัง บอกหน่อยสิว่าพวกเธอมีเคล็ดลับอะไร
น้องส้มกับน้องมะละกอหันมามองหน้ากันแล้วอมยิ้ม
เพราะน้องส้มและฉันต่างก็มีวิตามินซีที่ช่วยป้องกันการเป็นหวัดได้อย่างดีเยี่ยม
พวกเราก็เลยไม่ป่วยจ้า ว้าว สุดยอดไปเลย แบบนี้ฉันคงต้องไปหาอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆกินบ้างแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันแนะนำให้เธอกินผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง อย่างส้ม มะละกอ ฝรั่ง สับปะรด หรือจะเป็นมะนาวก็ได้เหมือนกันนะ
ได้เลย ฉันจะรีบไปบอกคนอื่นๆด้วย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
วันต่อมา น้องไข่ น้องข้าวโพด น้องดอกกะหล่ำ น้องน้ำมัน น้องมะละกอ และน้องส้มก็ออกมาเล่นสนุกด้วยกัน โดยที่ไม่มีใครป่วยเป็นหวัดแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากตอนนี้ก็คือ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง อย่างส้มและมะละกอ ช่วยป้องกันไข้หวัดได้นั่นเอง